ทำไมเพิ่งเรียกตัวเองว่าน้องหมา ฮะ ไม่ใช่คือ ได้ยินใช่ไหมที่ หนูเรียกกับพี่สาวจะแทนตัวเองว่ามาร มันเป็นชื่อย่อของตัวเองก็คือแบบถ้าจะพูดมารีนมันก็จะแปลไป เราก็เลยรวบคำให้มันสั้นลงก็คือตัดให้มันเหลือพยางค์เดียวก็คือมา ไม่ใช่มันนะทุกคนเป็นมาร มารมารเองค่ะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะล้อหนูถึงไม่อยากพูดไงว่าแบบตัวเองเรียกตัวเองว่ามารเดี๋ยวคนก็จะล้อว่าแบบ เป็นน้องมารนางมารหรือเปล่า หรือต้องให้ร้ายมันนางร้ายนะคอหลังข่าวจ้ะ <laughs> ไม่เมื่อก่อนเรียกตัวเองว่ารีนมันก็แปลกๆใช่ไหมแปลกไหมหรือว่ารู้สึกไปคนเดียวเพราะว่าแบบเราไม่ชินกับตัวเอง แต่แบบเรียกตัวเองมันจะไม่แปลกไงว่าเรียกมาแบบ อีอี ไม่ใช่ไม่ใช่น้องมาด้วยเรียกมามันก็จะเป็นมามาไม่ใช่แบบชื่อหนูไงมันก็จะเป็นแค่แบบคำว่ามา ทุกคนช่วยหนูคือแบบหนูแยกไม่ออก ทุกคนหนูจะเป็นชื่อทุกอย่างแล้วมากินมา มามั่วมามุ่งมามามา อุ๊ยถ้าเป็นมารินชื่อไหนก็น่ารักมากขอบคุณนะคะ เรียกน้องหยองคือกลัวเป็นทุกคนไปเรียกน้องหยองคนอื่นที่เขาไม่รู้จักหนูเขาจะตกใจแบบ น้องคนนี้เคยผมหยิกหยองสินะ ไม่จริงหนูผมตรงเลยตลอด